สวัสดีครับ นะครับวันนี้ผมจะมาพูดในส่วนของ การดีไซน์ตัว Packaging นะครับโดยใช้ SolidWorks ในการออกแบบนะครับ คอนเซปต์ของเราก็เป็นการขึ้นรูปนะครับจาก สอง ดี Layout นะครับที่ได้รับเป็น ดี ดับเบิลยู จี นะครับแล้วก็มา convert เป็นลักษณะของตัว สาม ดี ขึ้นรูปมาเป็นแบบกล่องเลยนะครับ ใน ฟังก์ชันแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของการ import นะครับ direct จาก สอง ดี เข้ามาโดยตรงเลยนะครับ นะครับเริ่มต้นจากไปที่ Open Program นะครับ Open ในส่วนของตัวไฟล์งานนะครับที่เป็นตัว ดี ดับเบิลยู จี นะครับคือเราสามารถเลือกได้หลายนามสกุลเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก เอ ไอ นะครับ อี แอล เอ หรือว่า พี ดี เอฟ นะครับก็ทำการ Open เข้ามานะครับ จากนั้นเราก็ทำการเลือกนะครับในส่วนของตัว Import into New Part นะครับเลือกเป็นลักษณะของตัว สอง ดี Sketch นะครับ แล้วก็สามารถที่จะกำหนดนะครับในส่วนของตัว Unit นะครับหรือว่า Layout ที่เราต้องการ นะครับเข้ามาเนี่ยได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นรูปภาพดึงเข้ามาเลยก็ได้นะครับแต่ส่วนนี้ผมดึงออกไปนะครับแล้วก็ Finish เข้ามานะครับเราก็จะได้ในส่วนของตัว สอง ดี นะครับเข้ามาทำงานต่อในหน้าต่างของ SolidWorks เลย นะครับ นะครับข้อดีของมันคือนะครับสามารถที่จะทำการ Open File ได้แบบโดยตรงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ดี ดับเบิลยู จี เอ ไอ พี ดี เอฟ นะครับหรือว่านามสกุลต่างๆนะครับสามารถ Open ได้ เยอะมากนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำการเรียนรู้นะครับในส่วนของการใช้งานฟังก์ชันเนี่ยได้อย่างง่ายๆเลยนะครับ นะครับไม่ว่าจะเป็นการ Import ในส่วนของตัว Sketch หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวรูปภาพสามารถ Import เข้ามาได้นะครับก็ทำให้เราทำงานได้สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ <coughs> ถัดมานะครับในส่วนของการ convert ในส่วนของตัว สอง ดี ที่เรา import เข้ามาเป็น สาม ดี นะครับเราใช้ในส่วนของตัวฟังก์ชันในส่วนของการทำงานเนี่ยเป็นลักษณะของงาน Sheet Metal นะครับเข้ามาประยุกต์ใช้ในส่วนของการทำ Packaging ในรูปแบบของกล่องนั่นเองนะครับ นะครับเริ่มจากนะครับเราก็ไปเลือกส่วนตัว Sketch นะครับใช้ส่วนตัว Base Flange นะครับคำสั่งนี้ทำการยืดเนื้อขึ้นมาว่าเราจะเอาความหนาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ใช้ส่วนตัว Sketch Bend นะครับ กำหนดทิศทางต่างๆว่าเราจะพับมาในมุมองศาเท่าไหร่ นะครับก่อนอื่นเราก็ไปเลือกในส่วนของการ ผิวที่จะฟิกไว้นะครับตำแหน่งนั้นนะครับเราก็เลือกเข้ามาแล้วก็เลือกในส่วนการ convert entity คือ มุมในการพับนะครับจุดในการพับขึ้นมานะครับสังเกตว่าพอเวลาเราเลือกคำสั่งขึ้นมาจะมี preview บอกด้วยนะครับว่า พับขึ้นมาแล้วมีรูปร่างหน้าตายังไงคือ มีการติดชนตรงไหนหรือเปล่านะครับพับกันได้หรือเปล่านะฮะ แล้วก็จากนั้นผมทำการ unfold ออกนะครับถัดมานะผมก็ใช้คำสั่งเดิมคือ sketch bend นะครับเลือกผิวเข้าไปแล้วก็เลือกในส่วนของตัวจุดพับนะครับ convert entity ขึ้นมานะครับ นะก็เลือกทำการ convert ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็เลือกตำแหน่งนะครับ ก็จะเห็นมุมในการพับเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ผมพับคือด้านบนด้านล่างเข้ามานะครับ แล้วก็ทำการ unfold ออกเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ผมเลือกลักษณะของ unfold คือเลือกทั้งหมดเลยนะครับ จากนั้นเราก็ค่อย fold กลับมานะครับ ในส่วนตัว unfold หรือว่า fold เนี่ยเราสามารถจะเลือกเป็นเฉพาะส่วนก็ได้ เป็นบางมุมก็ได้นะครับ หรือว่าในใช้ในส่วนของการ control config นะครับ เพื่อสวิตช์ในส่วนตัว unfold หรือว่า unfold นะครับสวิตช์ในส่วนตัว fold หรือว่า unfold กลับไปกลับมาแบบนี้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์นะครับ ในส่วนของการขึ้นรูป สาม ดี เป็นลักษณะของกล่องนะครับ เพื่อดูว่า กล่องตัวนี้มีรูปร่างหน้าตายังไง แล้วก็สามารถที่จะเช็คนะครับลดในส่วนของการ error ได้นะครับ ว่าเวลาเอาภาชนะเข้ามาใส่แล้วพอดีหรือเปล่านะครับ มีการพับมุมกันได้ไหมนะครับ นะครับ ในส่วนของฟังก์ชันที่ใช้นะครับ ก็คือตัว Sketch Bend นะครับ เป็นฟังก์ชันหนึ่งในตัวงาน Sheet Metal นะครับ เข้ามาประยุกต์ใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็การใช้งานนะครับ ในส่วนของพวกการ unfold หรือว่า fold ต่างๆ ในการพับเนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าคือมี preview หรือว่า interactive ตลอดเลยนะครับ ในลักษณะของการทำงานในคำสั่งนี้นะครับ คอนเซปต์ของตัวนี้นะครับง่ายๆก็คือ import เข้ามาแล้วก็ทำเป็น สาม ดี นะครับ เรียนรู้ง่ายนะครับ ในส่วนของการทำงานนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันนี้นะครับ แล้วก็ลดในส่วนของการ error ด้วยอย่างที่บอกนะครับว่าคือดีไซน์ออกมาเป็นลักษณะของ สาม ดี เป็นรูปแบบกล่องเลยนะครับ เอาของเข้าไปใส่ได้เลย ดูว่าใส่ได้ไหมนะครับ พอดีไหมนะฮะแล้วก็ลดในส่วนของการทำงานนะครับ สามารถลดระยะเวลาในการทำงานได้ในการออกแบบนะครับ ในส่วนของรูปต่างๆที่โชว์ขึ้นมาตัวนี้นะครับ ค่อนข้างเป็นแบบง่ายมากนะครับ คือ import เข้ามาแล้วก็ขึ้นรูปเป็น สาม ดี เลยนะครับ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ในการทำงานตัว Packaging ที่เป็นลักษณะของกล่องนะครับ ซึ่งมันมีหลายวิธีมากในการทำงานตัวนี้นะครับ อาจจะเป็นเขียนขึ้นรูปมาเป็น สาม ดี แล้วได้ สอง ดี อัตโนมัตินะครับ ก็แบบนี้ก็ได้นะครับนะอันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของคอนเซปต์ในการทำงานตัว Packaging Design ใน SolidWorks นะครับ